สวัสดีค่ะ DIY by sixty up ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่า DIY by sixty up ชอบไปเรียนรู้อะไรมาใหม่ๆนะคะ เมื่อเรียนรู้อะไรมาใหม่ๆทำอะไรได้แล้วเนี่ยก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้ทราบ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่คือเครื่องกรองน้ำที่ใส่ control valve วันนี้ก็อย่างที่จั่วหัวไว้นะคะว่าจะคุยกันเรื่อง control valve control valve เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สาม แบบค่ะ ก็คือ control สามทาง ห้า ทาง แล้วก็ auto control การที่เราใช้เครื่องกรองน้ำเนี่ยนะคะ โดยที่ไม่มี control valve เนี่ย เราจะต้องล้างเครื่องกรองน้ำทุกๆ สองถึงสาม อาทิตย์ การที่เราจะล้างเครื่องกรองน้ำทุก สองถึงสาม อาทิตย์เนี่ย เป็นงานหนักพอสมควรค่ะ แล้วอาจจะทำด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ เอ่ออย่างเช่นข้างหลังเนี่ยค่ะ ใช้ถัง แปด นิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในถัง แปด นิ้วเนี่ยเราจะใส่สารกรองเอาไว้ ยี่สิบห้า ลิตร รวมกับน้ำด้วยเนี่ยมันค่อนข้างจะหนักทีเดียวนะคะ แล้วถ้าเราไม่ล้างสารกรองทุกๆ สองถึงสาม อาทิตย์เนี่ยจะเกิดความเสียหายกับถังแล้วก็สารกรองด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะล้างทุกๆ สองถึงสาม อาทิตย์ วิธีง่ายๆในการล้างสารกรองออกทุกๆ สองถึงสาม อาทิตย์ก็คือเขาได้ออกแบบตัว control valve มาแล้วนะคะ ตัว control valve เนี่ยมีหน้าที่ในการนำน้ำเข้า แล้วก็ลงไปสู่ถังนะคะ แล้วก็จ่ายออกเข้าบ้าน แต่ที่สำคัญคือตัว control valve เนี่ยมีการสับสวิตช์ไปที่ตัวที่จะเป็นการ backwash ก็คือการ ล้างสารกรองย้อนกลับได้ด้วยทำให้เราสะดวกสบายในการที่เราจะล้างล้างสารกรองด้วยตัวเองทุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดแค่เรื่องของ control valve โดยรวมไปก่อนนะคะ แล้วยังไงจะมาแยกแยะเรื่อง control valve อีกครั้งหนึ่งค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะคิดจะซื้อเครื่องกรองน้ำหรือใช้เครื่องกรองน้ำอยู่นะคะ ที่มี control valve ควรจะล้างควรจะล้างทุก สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ เพื่อที่ตัวถังจะได้ไม่เสียหายค่ะ ถ้าเกิดว่า อยากดูคลิปอื่นๆของเราสามารถติดตามได้ใน Facebook ตามที่อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจเครื่องกรองน้ำหรือมีคำถามอะไรที่มากกว่าที่เราได้ทำคลิปไป ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ค่ะ ถ้ายังไงช่วยแชร์ช่วยไลค์ช่วย Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ